เฮ็ดหยังพี่น้อง อืม ดอกใหญ่ๆเลย สิ งามแท้มองแหน่ คือเห็ดดำนี่ไหม พี่ อืมมีเห็ดเหลืองพร้อมเห็ดสีเหลืองๆ เบิ่งแหน่ เดี๋ยวจะหงายขึ้นเบิ่งเนาะอึบอึบ หงายดอกนี่โอ้ยขาแม่ อืม อืม ดอกใหญ่แฮง <laughs> ถ่ายมาให้ชม ไป โอ้สี สีฟ้าไหมสีแดงใจไว พูนน่ะ อืม อืมนั่นอะไรลุงกินน้ำ โอ้ยเห็นบ่ลุงกินน้ำ พูนน่ะ เห็นบ่พี่น้องจ๋าพูน ลุงกินน้ำ อืม ท้องฟ้าแดงมาก ท้องฟ้าแดงแดงเลย เห็นบ่ล่ะพี่น้อง คือบ่เห็นนี่ล่ะหรือจั่งใด อืม อันจริงๆนี่แดงขนาดเลย ถ้ามองตาเปล่า แต่มองในกล่องคือบ่ค่อยแดงเฮ็ดจั่งใด เห็นบ่ค่อยชัด เอ้ยงามแฮง
Er det sånn du sykler?
Ja, dattera mi stakk av med mitt transportmiddel.
Det er for meg det her, altså. Nei, ikke noe.
What you say?
มื้อนี้
What you say apple? Eple.
แอปเปิล
Eple.
แอปเปิล <laughs> พ่อใหญ่สอนภาษานอร์เวย์ เอ่อ ว่าสิเว้าอาการ มื้อนี้ให้ฟัง มื้อนี้ไปหาหมอมาจ้ะ
Tomat.
คอ คอบวม คอบวม เอ่อ หมอเจาะเลือด แล้วก็เช็ค เช็คร่างกาย เอ่อ แล้วก็เพิ่นบอกว่าถ้าให้ยาแก้ เอ่อ แก้หยังเกาะ ยาฆ่าเชื้อ อืม มา มาให้กินกระปุกหนึ่ง เป็นแคปซูล สามเวลา วันละสามเวลา เวลาละหนึ่งแคปซูล เช้ากลางวันเย็นจ้ะ อืม แล้วเพิ่นก็นัดอีกวันพฤหัสมาเบิ่งอีกว่ามันเป็นหยัง แต่ถ้า แต่ถ้าว่า แต่ถ้าว่า เอ่อ เอิ้นหยังวะ แต่ถ้าว่ามันบ่ดีขึ้น เพิ่นก็สิให้ไปตรวจอีก อีกอัน หม้องหนึ่ง เหมือนกับว่าตรวจ เอ่อ เป็นแนวอื่นบ่ อย่างเช่น เป็นมะเร็งเต้านมหรืออิหยังซี้นะ มันติดเชื้อมาจากไส ต่อมน้ำเหลือง อืม นั่นล่ะ จ้ะ มื้อนี้ก็กินยาไปเม็ดหนึ่งแล้ว อืม พาลูกชายย่าง ข้างหน้าจ้ะ เดี๋ยววันพฤหัสมาอัปเดตอีกเนาะจ้ะ ว่าอาการเป็นยังไงมั่งเนาะจ้ะ บ๊ายบายจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า